Hi, good morning everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้นะคะ Teacher เล็กก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือวิชาภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ Teacher เล็กนะคะ จะพาเด็กๆทำทั้งหน้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ไปพร้อมกันค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเอาหนังสือขึ้นมาเลยค่ะลูก อ่า พร้อมหรือยังคะ Are you ready? อ่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ Let's go!
เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด หรือยังคะ อ่า ทีนี้นะคะ Teacher เล็กนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้หมวดคำศัพท์ Family เรียนรู้หมวดคำศัพท์ Family อ่านตามครูแล้วคัดคำศัพท์ตามรอยประ อ่า ทีนี้ Teacher เล็กนะคะ จะพาเด็กๆอ่านคำศัพท์นะคะ สี่คำนี้แล้วก็จะให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประให้เรียบร้อย แล้วก็มาดู choice ข้างล่าง มันจะมีทั้งหมดสอง choice นะคะลูก choice ข้างล่างเขาบอกว่า สังเกตภาพแล้วออกเสียงคำศัพท์ แล้วเติมตัวอักษรที่หายไปลงในช่องว่าง โอเคค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพออกเสียงคำศัพท์ แล้วเติมตัวอักษรที่หายไปลงในช่องว่าง เรามาดู choice แรกกันก่อน Teacher เล็กจะพาเด็กๆอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ อ่า คำแรก father father F A T H E R father คุณพ่อ mother mother M O T H E R mother คุณแม่ brother brother B R O T H E R brother พี่ชาย sister sister S I S T E R sister น้องสาว ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ father father คุณพ่อ mother mother คุณแม่ brother brother พี่ชาย sister sister น้องสาว โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดู choice ด้านล่างนะคะ เขาให้สังเกตภาพออกเสียงคำศัพท์ แล้วเติมตัวอักษรที่หายไปลงในช่องว่าง อ่า โอเค รูปแรกนี่คือรูปใครคะ รูปคุณพ่อ อ่า คุณพ่อภาษาอังกฤษพูดว่า father father ออกเสียงพร้อมกันลูก father อ่า คุณพ่อ ทีนี้เรามาดู father คุณพ่อ ตัวไหนที่ขาดหายไป เด็กๆดูซิ ตัวแรกที่ขาดหายไป คือตัวอะไรคะ ตัว F นั่นเองใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเขียนตัว F ลงไปค่ะ อ่า ทีนี้ ตัวต่อไปละคะ ตัวอะไรลูก ตัว A โอเคค่ะ เขียนตัว A ลงไปนะคะ อันนี้ A ใหญ่หรือ A เล็กลูก อ่า A เล็กถูกต้องค่ะ สเปลนะทีนี้ลูก F A T H E R father คุณพ่อถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปที่สอง รูปที่สองนี่คือใครลูก คุณแม่ คุณแม่ภาษาอังกฤษพูดว่า mother mother อ่า spell ค่ะ M O T H E R mother mother คุณแม่ ทีนี้หนูสังเกตซิว่า ตัวไห ที่ขาดหายไป ตัวอักษรไหนที่หายไป คำว่า mother อ่า ตัวแรกคือตัว M แล้วเขามีตัว M ไหมคะ อ่า แล้วตัวที่สองคือตัว O ตัว O เขามีอยู่ ทีนี้ T ล่ะคะ ตัว T มีไหมลูก ไม่มี ตัว H เขามีไหมคะ มี ตัว E เขามีไหมลูก มี ตัว R เขามีไหมคะ มี ตัวที่หายไปนั่นก็คือ ตัว M แล้วก็ตัว T นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ตัวแรกคือ M ตัวที่สองคือตัว T โอเคค่ะ ทีนี้ อ่านอีกรอบหนึ่ง Mother Mother คุณแม่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปรูปที่สามคือ brother brother พี่ชาย อ่า พี่ชายเรามาดูว่าตัวไหนที่ขาดหายไป อ่า ตัวแรกคือตัว B ตัว B มีไหมลูก ไม่มีเขียนตัว B ลงไปค่ะ B ตัวที่สองคือตัว R มีนะคะ ตัวที่สามคือตัว O O มีไหมคะอยู่นี่ ไม่มี ไม่มีเติมลงไปเลยลูก ตัว O O เติมลงไปเลยค่ะ teacher เขียนไม่สวยนะคะ เพราะว่า teacher เขียนแล้วก็มองอยู่บนกล้องนะคะ อาจจะไม่สวย อ่า spell นะ B R O T H E R brother brother พี่ชาย ต่อไป รูปภาพสุดท้าย sister sister พี่สาว โอเค ตัวไหนที่หายไปลูก เรามาสะกดสิ ตัว S S I S T E R sister sister น้องสาว ทีนี้เรามาดูคำไหนที่หายไป คำว่า sister ตัว S ตัวแรกมีไหมคะ ไม่มีเขียนลงไปเลยลูก S ตัว I มีไหมคะ มี นี่นะคะ ตัว I มีเหมือนกัน ตัว S ละลูกมีไหมคะ มีเหมือนก กันค่ะ ตัว T มีไหมคะ มีเหมือนกันค่ะ ต่อไปตัว E มีไหมคะลูก ไม่มี ไม่มีเขียนตัว E ลงไปค่ะ อ่า โอเค เรียบร้อย sister sister น้องสาว อ่า ทีนี้ teacher เล็กนะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด มาด้วยนะคะ หมวดคำศัพท์ Family อ่า มีคำอะไรบ้าง ทบทวนอีกครั้งหนึ่งลูก Father คุณพ่อ Mother คุณแม่ Brother พี่ชาย Sister น้องสาว โอเคค่ะ ทีนี้ teacher จะให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปอ่านคำศัพท์ หมวดคำศัพท์ Family สี่คำนี้แล้ว spell มาด้วยนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งเข้ากลุ่มไลน์ห้องเรียนเราเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ อ่า เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบสอง กันนะคะ อ่า หน้านี้เราจะเรียนรู้หมวดคำศัพท์ House House แปลว่าบ้านนั่นเองค่ะ อ่านคำศัพท์ตามครูแล้วคัดคำศัพท์ลงไปนะคะ อ่า รูปแรกนะคะ เป็นรูปห้องอะไรลูก โอเค ห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษพูดว่า living room living room spell ค่ะ L I V I N G R O O M living room ห้องนั่งเล่น ต่อไปค่ะ bathroom bathroom B A T H R O O M bathroom ห้องน้ำ kitchen kitchen K I T C H E N kitchen ห้องครัว Bedroom bedroom B E D R O O M bedroom ห้องนอน อ่า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ Living room ห้องนั่งเล่น Bathroom ห้องน้ำ Kitchen ห้องครัว Bedroom ห้องนอน โอเคค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดู choice ที่สองลูก choice ที่สองเขาบอกว่า วาดภาพห้องตามคำศัพท์ที่กำหนดให้ แล้วระบายสีภาพ อ่า วาดภาพตามคำศัพท์ที่กำหนดให้แล้วระบายสีภาพ หนูเห็นหลังคาสีแดงไหมคะ อันนี้คือ house house บ้านนั่นเองค่ะ spell นะลูก H O U S E house บ้าน อ่า คำศัพท์คำแรก ห้องแรกเขาจะให้เด็กๆ วาดนั่นคือ living room living room ห้องนั่งเล่น ให้เด็กๆ วาดรูปห้องนั่งเล่นลงไปในช่องนี้ โอเค ต่อไปคำที่สอง bedroom bedroom ห้องนอน ให้หนูวาดรูปห้องนอนแล้วก็ระบายสีลงไปนะคะ ช่องแรกก็คือห้องนั่งเล่น ช่องที่สองก็คือห้องนอน โอเค ให้เด็กๆวาดรูปแล้วก็ระบายสีตามคำศัพท์ที่เขากำหนดให้ โอเคไหมคะ อ่า ถ้าโอเคเด็กๆลงมือทำได้ค่ะ
อ่า วันนี้ teacher เล็กพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์หมวดของคำว่า Family แล้วก็ House ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ teacher นะคะอยากจะให้เด็กๆนะคะ ทบทวนด้วยการอัดคลิปวิดีโอส่งเข้ากลุ่มห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ เข้ากลุ่มไลน์ห้องเรียนเราเหมือนเดิมนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะอ่าทีนี้ teacher เล็กจะทบทวนคำศัพท์แต่ละหมวดให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่า family father father คุณพ่อ mother mother คุณแม่ brother brother พี่ชาย sister sister น้องสาว House house บ้าน living room living room ห้องนั่งเล่น Bathroom bathroom ห้องน้ำ Kitchen kitchen ห้องครัว Bedroom bedroom ห้องนอน Teacher นะคะอยากจะให้เด็กๆนะคะอัดคลิปทบทวนนะคะ ในการท่องคำศัพท์ในแต่ละหมวดนะคะ เพื่อเป็นการฝึกไปในตัวด้วยพร้อมทั้งสะกดคำนั้นๆด้วยนะคะว่าอย่างเช่นคำว่า father หนูก็สะกด F A T H E R father คุณพ่อแบบนี้นะคะ Teacher นะคะ พยายามจะฝึกเด็กๆนะคะ spell ในการพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher เล็กนะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้หมดชั่วโมงแล้ว แล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย